กวดขึ้นมาเนอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโบวี่บอกเอ็มช่วยเลยเต็มที่ได้เออไหนลองเล่ารูปแบบงานให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
เราก็เลยเล่าไปในสิ่งที่มัน ที่เขาสื่อสารมาให้เราฟัง พอมาเสร็จปุ๊บวันแรกที่เรามาถ่ายก็โอเคทุกอย่าง happy มากแต่พอมาในณวันนี้มันเกิดการที่อาจจะผิด สื่อสารไม่ตรงแล้วกัน
เดี๋ยวต้อง อธิบายสั้นๆอย่างนี้แล้วกันนะคะว่า ในการรับงานแต่ละงานเนี่ยโบจะ
อืม
หลังๆเนี่ยเท่าที่ทุกท่านน่าจะทราบโบมีความพิถีพิถันมากในการเลือกรับงานเนาะ
อืม อืม
คือแบบ ซึ่งผู้จัดการเนี่ยคุณเอ็มเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโบมีความพิถีพิถันมาก
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็อย่างงานเนี้ยตอนแรกอ่ะเขาก็มาปรึกษากับโบว่าเอ้ยอยากจะรับไหมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะภาพลักษณ์เรามันไม่ได้ออกไปในทางเซ็กซี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วนี่มันเป็นการประกวด Miss Sexy Thailand ใช่ไหมคะแต่ว่าพอคุยคอนเซปต์กันเนี่ยซึ่ง
อือฮึ
ทางคุณเอ็มเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นการประกวดที่แบบว่าคำว่าเซ็กซี่อ่ะมันไม่ได้หมายถึงว่าการที่ต้องแบบ
อือฮึอือฮึ
คือคุณเอ็มก็บอกว่าคำว่าเซ็กซี่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าการที่ต้องโชว์เนื้อหนังมังสาคือเซ็กซี่ในความหมายของเขาเนี่ยก็คือว่าแบบเฮ้ยมีความแบบมีความ
อืม
luxury มีความสปอร์ตมีแบบ
มีความฉลาดอะไรอย่างงี้
sex appeal มีเสน่ห์จากข้างใน
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งบอกเอยโอเคเลยนั่นคือ meaning คำว่าเซ็กซี่สำหรับที่โบมองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าเซ็กซี่มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยต้องโชว์เนื้อหนังหรือต้องพยายาม present อะไรออกมาขนาดนั้นคือเราสามารถมี
อือฮึ
sex appeal จากข้างในได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ทีเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นความเข้าใจของเราแล้วก็ทราบรูปแบบงานมาคร่าวๆใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ย
อือฮึ ค่ะ
พอมาวันนี้โบก็เพิ่งได้ทราบว่า เราเข้าใจไม่ตรงกับงาน <laughs> คือนั่นคือสิ่งที่เราเข้าใจ
อืม แค่นั้นเลย
แต่ว่าแบบว่าคือในโดยแบบรูปแบบงานแล้วอย่างเงี้ยเพิ่งมาเห็นวันนี้เหมือนกันว่าเอ้ย มันมีหลายๆอย่างอ่ะที่เราอ่ะ เพิ่งมารู้เหมือนเพิ่งมารู้ที่งาน
อืม
มันเราเหมือนเอ้ยเราเข้าใจกันผิดเราเข้าใจไม่ตรงกันแล้วโบก็มองว่า
อือฮึ อือฮึ
อันเนี้ย ตอนแรกโบก็โกรธพูดคุณเอ็มนะ
อืมโกรธเลยแหละเมื่อกี้ก็โกรธ
ว่า เมื่อกี้คือโกรธเลยว่าคือรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนพิถีพิถันในการเลือกรับงานมากคือเราไม่ได้เห็นแก่เงินเลยคือหลายๆอย่างเราปฏิเสธงานและเงินไปเยอะมากเพราะว่าเราเลือกรับงานเออซึ่งเขาก็รู้เมื่อกี้ก็คือโกรธเขามากว่า
อืม ปฏิเสธเยอะ อือฮึ
ทำไมถึงไม่บอกกันทำไมถึงหลอกกันอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาก็
อือฮึ ก็คือจริงๆแล้วเมื่อกี้ก็ขอโทษเขาไปคือเราคุยกันแล้วว่าเราจะรู้ว่าขอบเขตของโบวี่อ่ะ1 ถึง 10เนี่ยเขาจะรับได้แค่ไหนแต่พอมาวันเนี้ยมันมีแค่มันไม่ตรงกันไม่ได้พาดพิงถึงใครก็คือตัวน้องก็เข้าใจว่าเฮ้ยเราเข้าใจแบบนี้ทางงานก็เข้าใจแบบนี้และมันสื่อสารกันผิดพลาดโดยมันผ่านทางเอ็มด้วยอันนี้เอ็มก็ต้องยอมรับว่าเอ้ยมันอาจจะผ่านทางเอ็ม
อืม อืม
แล้วก็ไปผ่านทางน้องมีเซอร์ไพรส์เมื่อวานด้วยมีเซอร์ไพรส์2วันที่แล้วด้วยที่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตอนแรกเราก็นึกว่าเราจะ handle ได้แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ย แค่ความเข้าใจไม่ตรงกันจะต้องบอกไปตรงนี้ก่อนทั้งน้องและเอ็มไม่ได้มี
ใช่
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทางงานเลยแต่ว่า
กับทางงาน ใช่ถ้าหนูโกรธเนี่ยหนูโกรธเขามากกว่า
มันก็โกรธหนูมากกว่า
เออถ้าหนูโกรธหนูโกรธผู้จัดการตัวเองมากกว่าเว้ยคือเราคุณรู้จากฉันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่เช็คมาให้ดีเออคือทางงานเนี่ยก็คือแบบว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเนี่ยเราสองคนเนี่ยมีปัญหาอะไรกัน
อ่าฮะ ว่ารับทำไมอะไรอย่างเงี้ย อืม อือฮึ มีปัญหากัน
แค่งานกับเราไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
ใช
เราก็เลย
ถูกอ่ะ
่ใช่
จริงๆเมื่อกี้โบวี่บอกว่าอะไรที่เซอร์ไพรส์เรามากที่รู้สึกว่ามันไม่เป็นในสิ่งที่เราคิดไว้ที่เราเจอมา2-3 วันแล้ววันนี้
อันนี้โบขออนุญาตไม่ลง detail ละกันแต่เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยโบรู้สึกว่า
อือฮึ
เออเขาเรียกว่าอะไรอะ โบ character โบภาพลักษณ์โบอ่ะอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานนี้เพราะอย่างที่บอกว่าคือเราก็ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้คือเราก็ล้างลาจากความเซ็กซี่มานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นก็คือมันไม่ได้ตรงกันกับ
ไม่ตรง อืม อือฮึ
character เรา
อือฮึ
ก็คืออ่ะมาก็คือว่าภาพลักษณ์ของงานไม่ได้ตรงกันกับภาพลักษณ์ของเราและประเด็นคือมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้เราเข้าใจผิดกันค่ะ
อือฮึ
ก็เลยขออนุญาตประกาศตรงนี้เลยว่าโบขอถอนตัวออกจากการประกวดนี้ค่ะก็คืออาจจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องให้ผู้จัดการไปคุยต่อเรื่องเอารูปออกเอาอะไรออกอย่าง
อือฮึ
อันนี้คุยกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อย
เงี้ยค่ะ
คุยบ้างแล้วข้างบนเมื่อกี้นี้แล้วก็คุยกันไอ้นี่แล้วก็จริงๆแล้วอยากจะให้มันผ่านวันนี้แหละแต่ว่าพอดีว่ามันด้วยแบบไม่ตรงกันละกันสื่อการสื่อสารละกันคือเข้าความเข้าใจของแต่ละงานเนี่ยบางคนเข้าใจแบบนี้บางคนเข้าใจแบบนี้เราสื่อสารมาแบบนี้ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยอาจจะรับงานได้แค่นี้ได้แค่นี้ซึ่งต้องบอกไว้เลยทำงานกับโบวี่เนี่ยเขาไม่ได้
ค่ะ ใช่ อืม
need เงินเขาใช้ความสามารถจริงๆเช่นตอนนี้มีคอนเทนต์แต่งบ้านหรืออะไรต่างคือเขาจะสแกนหมดเลย
อืม
ถ้าผ่านมาจากผู้จัดการปุ๊บผู้จัดการจะให้เขาสแกนก่อนว่าควรรับหรือไม่ควรรับซึ่งงานนี้จริงๆแล้วเอ็มก็สแกนมารอบแรกแล้วแล้วค่อยให้โบวี่สแกนต่อ พอมาสแกนเสร็จปุ๊บวันแรกที่ถ่าย teaser เนี่ยทุกอย่างมัน happy มากทุกอย่างมันโอเคมากแต่พอมาวันนี้แล้วอ่ะคือความเข้าใจของการทำงานแต่ละคนมันค่อนข้างต่างกัน พอเสร็จทีนี้งานนี้มันอาจจะโบวี่เขาเข้าใจแบบนี้เข้าใจแบบนี้มันเลยไม่ตรงกันแค่นั้นแล้วก็ ที่ออกมาพูดคืออยากจะให้ความชัดเจนกับทั้งโบแล้วก็งานว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแล้วก็ไม่ได้คิดจะสร้างกระแสไม่ได้คิดจะอะไรทั้งสิ้นเขาก็อยู่อย่างสงบและปฏิบัติธรรมของเขามานานแล้วซึ่งทุกคนต้องบอกด้วยว่าตอนนี้เขาไม่ได้โกรธใครเขาโกรธเอ็มด่ากันสุดพลังซึ่งต้องยอมรับจริงๆว่าเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้วแต่วันนี้
ค่ะ เออใช่ใช่ปกติเราทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติแล้วแหละเราสนิทกันไงเออ
เราเห็นใจเขาว่าเฮ้ยเอ็มเธอก็รู้นี่ถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะส่งผลกระทบเบื้องหลังต่องานที่เขาทำอันนี้เอ็มก็ต้องยอมรับเอ็มก็ขอโทษเขาเมื่อกี้นี้โดยไม่มีอะไรปฏิเสธว่าเฮ้ยเอ็มขอโทษนะแล้วขอโทษแบบทุกๆคนจากหน้าสื่อว่าเฮ้ยเอ็มขอโทษเขาจริงๆที่เอ็ม
อืม ค่ะ
ไม่ได้รับรู้ มาเยอะละเอียดละเอียดแล้วแบบไอ้นี่แค่นี้เอง
จริงหน้าที่
อย่างการถอนตัวในครั้งนี้พี่โบกลัวจะมีผลกระทบอะไรไหมฮะหลังจากการถอนตัวครับ
ไม่เลย
เออ คิดว่าไม่น่าจะมีคือโบคิดว่ารีบรีบบอกดีกว่าค่ะถ้าปล่อยถึงไม่ได้ขึ้นเวทีเพราะคิดว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยไว้นานมันจะยิ่งยากอันนี้ก็คือแบบว่าเฮ้ยเรารู้ตัวแล้วเรารีบจัดการเลยดีกว่าค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจจะมาให้สัมภาษณ์ด้วยเมื่อกี้คือกำลังจะเดินกลับแต่ว่าเห็นแบบพี่ๆบางคนเพิ่งเมื่อกี้ได้ยินการโวยวายของเราสองคนก็เลยแบบว่าเออใช่ก็เลยแบบว่า
อืม อืม นี่ค่ะฮันนี่ค่ะคนนี้ค่ะ ก็เลยพูดดีกว่าเดี๋ยวหาจะหาว่าทะเลาะอะไรกัน
เออใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่
ไม่ได้มีการโกงเงินไม่มีการ
อันนี้ก็คือเป็นการ
ใช่
อะไรเกิดขึ้น
สื่อสารผิดพลาดด้วยกันทั้งสองคนไม่มีบุคคลที่สาม ใช่ไหม
ต้องพูดว่าอย่างนี้ว่า
เข้าใจเป็นคนละอย่าง
เข้าใจกันไปเองดีกว่าเข้าใจกันผิดพลาดแล้วกันไม่มีการโทษใดๆทั้งสิ้นก็คือ
เออ อ่าใช่ อืม
อยากคุยให้จบวันนี้
คือถ้าโบโทษโบก็โทษเขาอะถ้าโบโทษโบโทษเขาใช่
ถ้าโบโทษก็โทษเอ็มคนเดียวและเอ็มก็จะไม่โทษใครเอ็มก็ต้องโทษตัวเองว่าเอาเราอาจจะรับสารผิดก็ได้พอถ้ามันผิดเพี้ยนแล้วเขาไม่สบายใจถ้าเรายิ่งฝืนเข้าไป
อืม
เงินแค่ไม่เท่าไหร่เราไม่สบายใจกับความเป็นเพื่อนของเขาที่เราต้องหักกับเขาถูกไหมก็โอเคให้สิทธิที่เขาเลือกแล้วก็
อืม
ยังดูแลกันเหมือนเดิมนะครับ
อะไรในส่วนของแล้วในส่วนของเจ้าของงานเขาว่ายังไงบ้างครับกับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเอ็มอาจจะต้องคุย
พี่น็อตอย่างเงี้ยเขาว่ายังไง
เออ
เพราะ
กันหลังจาก
ก็เดี๋ยวคุยต่อ
ตอนนี้ไม่ได้คุยกันใช่
นี้
แต่
ใช่
ไหม
ยังไม่ได้มีการเซ็นพี่
คุยกัน ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
โบไม่ได้เซ็นสัญญา
ไม่มีเซ็นสัญญา
ไม่มีค่ะ
ทำให้พี่โบ
หน้าที่
ใช่
เข็ดเลยไหมฮะกับการที่จะรับงานเซ็กซี่หลังจากนี้อะแบบ
จริงๆแล้วเขาเข็ดมาตั้งนานแล้ว
คือปกติไม่ค่อยได้รับเราด้วยซ้ำอะถ้าเกิดเห็นกันก็คือไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใน
แต่
เวทีนี้หน้าที่รับมอบหมายที่เราได้รับมาคือต้องทำอะไรบ้างครับ
คือหน้าที่ใช่ไหมคะตอนแรกเนี่ยก็คือเขาบอกว่า มัมแต่ละคนจะเป็นตัวแทนแต่ละ character อย่างโบอย่างเงี้ยโบจะเป็นตัวแทนแบบความ
อือหือ
luxury ค่ะแล้วก็จะมีคนนึงเป็นตัวแทนแบบความเป็น sport girl ที่ชอบออกกำลังกายดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกคนนึงก็จะเป็นตัวแทนของความแบบความมี
อือหือ
sex appeal ความมี inner จากข้างในอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นหน้าที่ของโบก็คือโบดูในเรื่องของแบบว่าเอ้ยความแบบความเป็น
อือหือ
luxury นะการวาง luxury ไม่ได้หมายถึงว่า
อือหือ
จะต้องแบบใช้ของแบรนด์เนมแต่ว่ามันคือบุคลิกภาพมันคือการวางตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือหือ
อย่างพี่โบเอง limit ของการรับงานแต่ละงานมันขนาดไหนอะ
ณวันเนี้ยเรามันเปลี่ยนไปเยอะมากกับการที่ปฏิบัติธรรมมีสามีแล้วมัน
limit มันได้ขนาดไหนว่า
จริงๆมีสามีไม่เกี่ยวเพราะว่าสามีโอเคแต่ว่า
อือหือ
limit เนี่ยจริงๆมัน limit มาตั้ง
ใช่ใช่ใช่
หลายปีแล้ว อ่า
ก็จริงๆแล้ว limit มันแล้วแต่ความแล้วแต่เนื้อของงานจริงๆแล้วการ
อืม
เซ็กซี่เนี่ยมันไม่ผิดเอาตอนนี้ก่อนนะที่เป็นประเด็นอยู่คือความเซ็กซี่เนี่ยไม่ผิดแต่เซ็กซี่ในรูปแบบไหนของแต่ละงานแต่ละบุคคลเนี่ยโบวี่เขาโอเค
อืม ใช่ อืมมี meaning ของคำว่าเซ็กซี่ในแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทีเนี้ย มีที่ความเซ็กซี่สมมุติว่าใช่โบวี่แค่ใส่สมมุติว่าแค่ใส่ชุดแค่ใส่เดี่ยวบางคนเขาอาจจะมองว่าเซ็กซี่แต่บางคนเนี่ยอาจจะต้องทำมากกว่านั้นก็ได้แต่คือมันแล้วแต่งานคืออะไรที่มันเป็นงานเช่น ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รับ
ไม่คือในมุมโบนะโบมองว่าคำว่าเซ็กซี่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องโป๊เลยมันคือ
อืม
inner อ่ะ
อืม
เออคือ sex appeal มันคือ inner บางทีคุณอาจจะไม่ได้โชว์อะไรเลยก็ได้แต่เฮ้ยมันดูแบบมันดูน่ามองจังเลยมันดูไม่อยากจะวางตามันดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นอันนี้ก็คือในมุมของโบ
อือหือ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็โอเคมาถามเรื่องฮันนีมูนไหม
อืม ไม่พอแล้ว เอาเท่านี้แหละเท่านี้แหละดีไหมคะ
โอเค เนาะ
เออขออภัยทุกท่าน
พี่โบอย่างพอมันเกิดเรื่องราวอย่างเงี้ยพี่โบกลัวไหมว่าข่าวมันออกไปแล้ว คนที่เขาจะจ้างงานเราอ่ะมันจะแบบ
กับอากาอ่วมคือแบบว่าจะ
ว่าจะอย่าง
ไม่กระทบเลยเพราะว่าตอนนี้คนที่จ้างงานเป็นลูกค้าที่เกี่ยวกับการแต่งบ้านทั้งหมด
เออ
ไม่ว่าจะเป็นฉนวนกันความร้อนหรือว่าพื้นหรือว่ากระจกประตู
อืม
ทำไมเราถึง
คือ
หน้าต่าง
เปลี่ยน
มันเปลี่ยนแนวไปเลย
เบนไปขนาดนั้นน่ะ
ใช่
ทำบ้านขายอยู่แล้วไง
นางชอบไง
ใช่ก็คือแบบเออเออคือตอนเนี้ยเปลี่ยนมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องของการแต่งบ้านนะคะก็ทำเพจใน Facebook แล้วก็ค่อนข้างที่จะ work คือมีผู้ติดตามประมาณ1.7
อืม
ล้านแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็งานเราโดยส่วนใหญ่ตอนเนี้ยเราสปอนเซอร์เราจะเป็นแนวแต่งบ้านประมาณ 80%เลยค่ะที่เป็นเกี่ยวกับทั้งหมดที่เกี่ยวกับบ้านหรือโครงการอสังหาริมทรัพย์ไปรีวิวโครงการต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็
อือหือ อือหือ
อื่นๆก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า
มีบ้าง
อาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ค่อยได้เน้นน่ะเอออย่างละครตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้เน้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่ค่อยได้เน้น
ไม่ใช่งานไม่ได้ชุกเหมือนงานบันเทิงเหมือนเมื่อก่อนอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ คือเราเรียกว่าเรามาโฟกัสฝั่งอินฟลูเอนเซอร์มากกว่าอะไรอย่าง
ออนไลน์
อันนี้เราทำมานานอย่างนี่ตกใจเพิ่งรู้นะ
เงี้ยค่ะ
นานแล้ว
เนี่ย
นานแล้ว
นานแล้วค่ะปะนานไหมอ่ะ
แต่งบ้านขายนานแล้วนะ
อ่ะสักประมาณหนึ่งไม่ถึง
สี่ปี
เอ้า
ประมาณเนี่ยก็เพราะว่าเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยแหละ
สี่ปี
สองปีสามปี
ไม่ใช่ก็แต่
มาถึงรับผิดรับถูกเอ้ย
กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไปประมาณ2 ปีท
สองปี
ปีเต็มตัว
ำเต็มตัวประมาณ2 ปีใช่
ใช่
ไม่แต่ทำมาก่อนหน้านั้นก็4
ค่ะ
ปีไงเต็มตัวเออ
ไม่ถึง
เอ้า
อ่ะโอเค
จริงๆไม่ถาม
เนี่ยดูสิ
อ่ะถามจริงรายได้มัน cover มันโอเคมันมาถึงเราถึงแบบว่าจริงจังกับสิ่งที่มันเลี้ยงตัวเราได้ขนาด
โอเค
จริงๆรายได้ดีกว่าตอนเป็นนักแสดง
เออ
ใช่ค่ะเออเดี๋ยวพูดอย่างนี้คนหมั่นไส้เนาะแต่ว่า
อืม มันคือ
รายการ
คือ
ความจริง
ก็โอเค
เออ
มันคืออาชีพที่สอง
คือเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนว่า
ทำในสิ่งที่ชอบด้วย
เราอาจจะไม่ต้องทำงานเยอะเท่าเดิมเออ
อ่า
อืม
ประมาณนั้นคือรายได้เราอาจจะได้แต่เราไม่ต้องทำงานเยอะเท่าเดิมประมาณนั้นค่ะอืม
อื ม
เพราะว่าเราประเด็นคือเหมือนเราเป็นเจ้าของไงเราเป็นเจ้าของเองเราเป็น
โอเค
owner ค่ะดังนั้นแล้วเราไม่ได้ต้องให้คนมาจ้างเราเป็นพิธีกรแต่ว่าเรารับสปอนเซอร์เองค่ะ
เราเป็นตัวของตัวเอง
เออคือหมายถึงว่าถ้าพูดถึงเรื่องรายได้เนาะคือหมายความว่าเราเป็นคนรับสปอนเซอร์เองเออไม่
อ่า ตัดสินใจเองหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เป้าหมายมาว่าอยากจะทำต่อยอดมันไปถึงขั้นไหนเปิดบริษัทไปเลยไหมหรือว่ายังไง
เออมีบริษัทอยู่แล้วค่ะมีบริษัทอยู่แล้วค่ะก็เป้าหมายคือจริงๆตอนนี้โบทำหลายอย่างนอกจากที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องแต่งบ้านแล้วโบมีทำโครงการหมู่บ้านด้วยค่ะแต่ว่าเราเพิ่งเริ่มโครงการแรกอ่ะเราทำที่จังหวัดสระบุรีใกล้ๆกับธรรมสถานที่โบปฏิบัติอยู่
อืม ใช่นางทำอือหือ
ที่อำเภอแก่งคอยสระบุรีก็คือตอนนี้ก็คือกำลังแบบเริ่มทำแล้วก็ แล้วก็อื่นๆที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็มีทำอีกด้วยค่ะใช่
เป็นเจ้าแม่ได้ไหม
เป็นเจ้าแม่คือเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าเราชอบละกันงานส่วนใหญ่เราจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
แล้วก็ศึกษามาพอสมควรแล้วด้วย
ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะคือเหมือนว่าเราไม่ได้แค่ทำงานในวงการบันเทิงอย่างเดียวเรามีงานอย่างอื่นอะไรของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
พี่บอกอีกเรื่องหนึ่งเนาะเออ
ค่ะ
อ่ากับดราม่า
พี่พศพี่พศบอกว่ากลับมา ประเทศไทยแล้วก็รัก
อืม
อ่า
มากเลย
นี่ไง
เดี๋ยวนะดราม่าเรื่องเมื่อกี้พอแล้วเออเอา
รักประเทศไทยมาก
พอแล้ว
ประเด็นเดียว
อีกเรื่องหนึ่งไม่เจอ
เอาไม่ดรา
พอแล้ว
นานไม่เจอนานพี่
ม่าเหรอ
เออ
โบ
เออประเด็นเดียวพอแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
แต่มีรูปครั้งสุดท้ายแล้วอยากรู้
เปล่าหรอกเดี๋ยวพูดไปมันต่อความยาวสาวความยืดทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยมันเราแค่แบบคิดถึงบ้านอ่ะเรารักบ้านเราคิดถึงบ้าน
ไปเดินเนาะ
เออมันแค่นี้เองมันไม่ได้มีประเด็นอะไรเลยก็ไม่อยากไปต่อความยาวสาวความยืดจากความที่มันไม่มีอะไรอะค่ะ
เรียกว่าเป็นการโพสต์ที่บริสุทธิ์ใจมากๆเลยใช่ไหมครับพี่โบ
อืม
มาก
ไม่ต้องแบบไปโยงการเมืองหยุดก่อนเนาะ
อืม
การเมืองอะชอบมายุ่งกับโบโบงงงงโบอยู่ของโบดีๆการเมืองก็ชอบมายุ่งกับโบโบงงมากเลย
เออ
เออ
ๆอืม
ค่ะ
โอเคจ้ะขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปู